สวยแล้วกาผิดข้อลบไม่ได้อีกอย่างลบก็หมด
สอบอยู่ใช่ไหมกาผิดลบไม่ได้ยางลบหมดละที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงิน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่เลยยางลบธรรมดาแต่ล้ำค่าในตอนฉุกเฉินก็ละห้าร้อย
เฮ้ย อย่างลบบ้าอะไรวะก้อนละห้าร้อย
แหมห้าร้อยบาทเทียบกับสอบตกเพราะตอบผิดเพียงแค่ข้อเดียวมันคุ้มไหมนะคุ้มไหมนะคุ้มไหมนะ
เอาเอาก้อนหนึ่ง
ขอบคุณครับลูกค้า
คุยตอนสอบปรับตก
เอาเฮ้ยแล้วยังลบที่ซื้อมาล่ะ
ซื้อแล้วไม่รับคืน
ไอ้หน้าเลือด
นี่เธออีกแล้วเหรอ เจ้าร้านค้าสารพัดชื่อเสียงดังกระฉ่อน ขายทุกอย่าง รองเท้า วอกเก้น ดินสอ ยางลบบัตรคอน พาสปอร์ต ยัน item ต่างๆ
นี่จะดำเงาดำด้านมีเอฟเฟกต์ rare ยันของหายากในตำนานมีหมดครับ
โอ้ยมันจะหลุดโลกไปแล้วโว้ย
มีครบดีนี่ แต่ฉันน่ะแข็งแกร่งขนาดเนี้ยจะต้องการอะไรอีก จงรับโทษของการรบกวนเวลาสอบซะ
ศึกหน้ากับครูพิชิตใช่ไหมล่ะ
พิชิต
ถ้าได้น้ำอมฤตขวดนี้ไปแล้วก็
ฮะ
นี่มันนายมีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย พลัง พลังนี่มันเออล้นออกมา พิชิตแกไม่รอดแน่
โอ้โหมันมีขายทุกอย่างจริงๆเว้ย
แน่นอนมีทุกอย่างอ่ะ